Ransomware ก็คือ malware ประเภทหนึ่งที่ผู้โจมตีเนี่ยจะเข้ามาในไฟล์ของเรา แล้วก็มีการล็อกรหัสไว้ทำให้เจ้าของไฟล์นี้ไม่สามารถเข้าถึงไฟล์นั้นๆได้ จากนั้นผู้โจมตีก็จะเรียกค่าไถ่เพื่อแลกกับรหัสที่จะต้องใช้เปิดไฟล์นั้น วันนี้ผมมีตัวอย่างเคสที่โดน ransomware โจมตีที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ เราได้รับแจ้งจากลูกค้าบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ว่าเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยถูกโจมตีโดย ransomware ทำให้ข้อมูลต่างๆ ถูกเข้ารหัส ถึงขั้นที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ backup ไว้ได้ แต่ลูกค้ารายนี้ได้ซื้อบริการ Backup Solution กับ NIPA Cloud ไว้ ซึ่งข้อมูลที่ backup ไว้เนี่ยบนฝั่ง NIPA Cloud นะไม่โดนเข้ารหัสทำให้สามารถ restore กลับมาได้ ซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่าทางทีมงานของ NIPA เองทำงานเต็มที่มากๆ เพื่อช่วยให้ลูกค้าได้อย่างเต็มที่ครับ เราสามารถกู้คืนไฟล์ข้อมูลได้ทั้งหมดเกือบ 100% และส่งคืนให้กับลูกค้าร่วม 600,000 กว่าไฟล์ สิ่งนี้เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องพิสูจน์ความเชี่ยวชาญของด้านเทคนิคของ NIPA Cloud ได้เป็นอย่างดีครับ